สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เวล Brief กับผมธนงขันทองครับ บริษัทข้ามชาตินะครับที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในฮ่องกงขณะนี้กำลังพิจารณาหรือว่าเตรียมความพร้อมนะครับในการย้ายปฏิบัติการหรือว่าแผนกที่ดูแลทั้งทางด้านการเงิน Treasury Operations นะครับออกจากฮ่องกงมายังประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไทย มาเลเซียรวมทั้งเวียดนามนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาจะยกเลิกสิทธิพิเศษทางด้านการค้ากับฮ่องกง รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ขู่ว่าจะตัดสิทธิประโยชน์นะครับทางด้านการค้ากับฮ่องกง ถ้าหากว่ารัฐบาลปักกิ่งออกกฎหมายความมั่นคง และจะมีผลบังคับใช้กับฮ่องกงเพื่อที่จัดการกับปัญหาผู้ชุมนุมประท้วงที่ต้องการแยกรัฐอิสระนะครับหรือว่าแยกฮ่องกงออกจากอิทธิพลของทางด้านปักกิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในฮ่องกงเป็นที่น่าจับตาดูนะครับว่าทางรัฐบาลปักกิ่งจะผ่านกฎหมายความมั่นคงเมื่อใดนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะผ่านในช่วงสิงหาคม หรือว่าในช่วงกันยายนที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเมื่อถึงตอนนั้นทางสหรัฐอเมริกามีการ sanction จีน หรือว่ามีการตัดสิทธิ์นะครับเรื่องทางด้านการค้ากับทางด้านฮ่องกงก็จะมีผลกระทบต่อบริษัทข้ามชาติที่ใช้ฮ่องกงเป็นฐานนะครับในการระดมเงินหรือว่าในการปฏิบัติการทางด้านการเงินก็ต้องดูนะครับว่าถ้าหากว่าย้ายออกมาแล้วนะครับจะมาประเทศไทยหรือว่ามาอย่าง Southeast Asia มากน้อยเพียงใด ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง วี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ